โอ้ ต้นนี้ได้เป็น 10 พุ้นต้นเนี่ย พุ้นน่ะ ปาดพี่น้อง ต้นเดียว พุ้นน่ะ ดึกไวๆ ออกมา ยังเหลืออีกบ่ พุ้นน่ะ หมดตัว เป็น 10 กว่า ปะตัว โอ้ แบบนี้มาตรฐานอยู่ คันมันมาตะเว็นคักกว่านี้เนาะ พุ้นน่ะ พุ้น ปาด ว่ามันบ่ได้เก็บแต่ต้นเนี่ย บ่าวเขียว โพดโพดเนี่ย 10 กว่าหน่วยต้นเนี่ย ต้นเดียวเนี่ย มันหล่นลงเบิดแล้วติ มันโดนแล้วติ คันเบิดเฮาก็ไปเอาบักกิ๊กพุ้นแล้ว เชอรี่บ่มีก็ไปเอาบักกิ๊กพุ้นแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกับบ่าวเขียวสิมาเก็บบักม่วงครับพี่น้อง บ่าวเขียวว่าแต่มันบ่มีว่าซั่นพี่น้อง มันบ่แม่น มันมืด มันบ่เห็นครับนี่ นี่ครับบักม่วง โอ้ย บ่าวเขียวหน่วยบักใหญ่ มันมืด มันมืด มันมืดซื่อๆ ดอก เขาบ่เห็น เบิ่งดีๆ นี่ครับพี่น้อง หน่วยสุกหล่นลงหลายแล้วครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วครับ ไปอยู่สวนอินทผลัม โอ้ย เพียบ่าวเขียว นั่งนั่งนั่ง ใส่สูทไหมเพีย บาด มาเอามาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่ พี่ มาเก็บเนี่ย ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนี่ย เพียหน่วยหนึ่งอ่ะ นั่งนั่งนั่ง ห้ามย่าง ต้องนั่งลงพุ้นน่ะ แม่นเบิดตัวเนี้ย ไม่เห็นบ่ พุ้นหน่วยสุกก็มีพุ้นอยู่ทางหลังพุ้น นี่ นี่ เอานี่ก่อนนี่ พุ้นน่ะ เพีย หลายครับพี่น้อง บ่าวเขียวเพิ่นบ่เห็น มันต้องนั่งลงพี่น้องกันครับ หน่วยหนึ่ง นี่ ได้สองหน่วยแล้วครับต้นนี่ นี่บ่าวเขียวสองหน่วยงามเลยนี่ บักใหญ่เลยนี่ เห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ นั่นแล้ว โอ้ หน่วยเป็นโลพุ้นตัวน่ะ พุ้นน่ะ นั่งบาดนี้แนมขึ้นไปบาดนี้ นั่งแล้วก็แนมขึ้นไป พุ้นน่ะ หลายตัว มาสอบมาใส่ เนี่ย ต้องใส่สูตรนี้พี่น้อง ย่างหาบ่เห็น เพราะว่ามันเริ่มหล่นถิ่มหลายแล้วเนาะ นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่ง นั่นนี่ นี่เด้ บ่าวเขียว โอ้ นี่งามๆ พี่น้อง โอ้ หน่วยนี้กำลังสุกพี่น้อง กำลังพอดีกินครับ กำลังสุก ก้นซ้อน ก้นซ้อน นี่ มาเอาแม่ ใส่สอบแม่ มาส่องเบิ่งสิเอาดีกว่า นี่ใส่สอบ โอ้ สี่ห้าหน่วยแล้ว งามๆ เอาเชอรี่จักหน่อยพี่น้อง จะเอาปะปนกันจักหน่อย ไป โอ้ ผุ้นหน่วยสุกหล่นนี่เพีย นั่นเด้ เห็นบ่ นั่นเด้ นั่งเอาซั่นแหละ พอได้อยู่ เดี๋ยวเฮาย่างไปสองร่องนี่แล้วก็ย่างกลับ นั่นนั่น เห็นบ่ นั่นนั่น นั่นสองหน่วยนั่น โอ้ พอดีกินส้มเลยนะ นั่นละ หน่วยส่ำนี่ละ ส่ำบักม่วงบ้านเฮาเนี่ย โอ้ หน่วยสุกเป็นได้เอาได้บ่ คันมันสีสุกแฮงก็บ่ต้องเอา เพราะว่ามันจะเละ
เต็งกันเละ
มันเต็งกันมันเละ เฮาเอาหน่วยไปให้เพิ่นไปบ่มเอานะ เนี่ยพี่น้อง จอบเอาพี่น้อง จอบเอา นั่งจอบว่ามันหาอีหยัง อู้ นั่นน่ะคือสุกงามเนี่ย บ่าวเขียว ปาด นี่พี่น้อง ถ้ากินตอนนี้แซ่บเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ กินได้อยู่บ่าวเขียวนี่ หน่วยสุกแก่นๆ นี่งามๆ เลยนี่ นี่ เดี๋ยวแยกไว้ แยกไว้ เดี๋ยวมันสิทับกัน ฮะ เอาใส่ไปเลยบ่ มันทับกันดิ เฮาต้องนั่งส่องแบบนี้ เพราะว่าใบมันหลาย ลอดส่องพี่น้อง จอบส่องเอา โอ้ย ฝุ่นหล่นถิ่ม บ่ได้มาโดนพี่น้อง อยู่สวนอินทผลัม ย่างไปเอาจักหน่อย เฮาเอาเชอรี่จักหน่อย เชอรี่มันแซ่บดีครับพี่น้อง กินส้ม เออ พอดีกินสุก เอาใส่ถุงนี่ เอาหน่วยใดสุกเอาแยกถุงออก เอา
เสียดาย
เอา ข้อยสิเป็นคนถือเอาหน่วยสุกมาแยกถุงออก
ครับ
มันจะเละ มันจะทับกัน
เละ บ่ได้กินแล้วนี่ บ่ได้กินดีเลย
เออ หน่วยสุกเอาพี่
โอ้ นี่มันเต็งกันแป๊บเดียวนี่
เออ นั่นมันเลยเอาทิ้งรถนะ ทิ้งเลย เออ เออ คันซ้ำนี่เอาอยู่เนี่ย แต่ว่าคันสุกหลายบ่เอา บ่เป็นหยัง นั่งเบิ่ง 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 จอบส่องพี่น้อง จอบส่อง พุ่นหน่วยหนึ่งตกต้นอยู่ไกลพุ่นนะ ต้องส่องหาแล้วครับพี่น้อง ที่แรกน่าจะหลายกว่านี้อยู่ เพิ่นมาตัดเนาะ มาตัดแต่งกิ่ง โอ้ หน่วยหนึ่งแนมไปเห็นอยู่ไกลพุ่นนะ เห็นบ่ นั่นนี่ ตกต้นอยู่พุ่นนะ พุ่น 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 อยู่ข้างเงานั่น ตรงไป เห็นบ่พุ่น โอ้ หน่วยสุกหน่วยนี่แม่งามแท้ นี่แม่ หน่วยหนึ่งหน่วยสุกนี่แหละ ทั้งหัวนี่แหละ เละบ่
โอ้ ได้การอยู่นี่
โอ้ เขาบ่เละใส่นี่ สองหน่วยเลยตัวเนี้ย บ่ธรรมดาตัวนี้
พุ่นหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่พุ่นนะ
โอ้ ไป ไป
เดี๋ยวหน่วยอยู่
ปาด หน่วยสุกงามพี่น้อง โอ้ อยู่ในพุ่นเนาะ มันสุกมันเหลียวเห็นง่ายอยู่ มันเหลืองอะ แต่ว่ามันบ่สุกที่มันเขียว แต่บ่สุกมันก็เขียวพี่น้อง มันหายาก นั่นน่ะ หน่วยดิบบัดน่ะ ต้นนี้ พุ่น ทางพุ่น พุ่นหน่วยดิบ
ตาย ตาย
ตาย ง่าไม้เสียบหัวพอดี มืดพี่น้อง คาเวรทำความสะอาด พอดีหิวข้าว เลยเฮ็ดกับข้าวกินก่อน ค่อยออกมาบัดมืดจ้อย ว่าจะเอาไปฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้อง อีนี่ก็ โอ้ พี่น้อยสุกหน่วยหนึ่งบ่าวเขียว นะ ถึงบ่นี่ นั่นเด้ นี่ครับพี่น้อง หน่วยสุกงามๆ ครับพี่น้อง หน่วยดิบมีบ่ เออ หน่วยน้อยก็เอากินส้ม เออ กินส้มแซ่บ ตำบักม่วงบ้านเฮาน่ะ ยำกรอบๆ เชอรี่ แซ่บเบิด ตอนนี้มันกำลังเพิ่ม เขาจะขึ้นไปล่องเถิงบ่ หรือว่าจะไปล่อง ฮะ โอ้ หน่วยสุก นั่น เต็มถุงแล้วหน่วยสุกบัดน่ะ โอ้ หน่วยสุกหลายพี่น้องบัดน่ะ เหลือเชอรี่ล่ะ พอสุกได้กิน บักกิ๊กยังทันได้สุกเด้ แต่เหลืออยู่ แต่ยังทันได้สุกบักกิ๊ก ไป เป็นไปทางพี่แล้วก็กลับมาพอดีบ่าวเขียว จอบซองเอาวัดมันหาเห็ดครับพี่น้อง ไปตรงไปจักหน่อยมันจะมืดก่อน เฝ้าจักหน่อยครับพี่น้องมันจะมืดก่อนนี่อู้นี่หน่วยนี่ใหญ่เลยบ่าวเขียว นี่ครับพี่น้องมาตรฐานครับมาตรฐาน
โอ้สุกแล้ว
เอาสุกบ่ใส่นี้สุกใส่ถุงนี้
ถึงเลยนึง
ถุงหน่วยหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมบรรยากาศตอนไปเก็บบักไอ้ พันบักกิกน้ำกันครับพี่น้องมาเนี่ยนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเก็บซอยบ่าวเขียวกันครับจะมืดก่อนนะครับ นี่ครับรอชมบรรยากาศตอนไปเก็บบักกิกด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปเอาพันบักกิกต่อนะครับหรือว่าพันกีดครับพี่น้องครับ
อีกนั่นนึงเย็นตาม
เอาถิ่มลงก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บเอามันมืดแล้วเด้ มีอีกบ่ข้างบน
อยู่ในทุ่งหลายอยู่ อาคิดว่า
บัดเดียวมาเอาซะแท้บ่เห็นที่มันมืดเด้ แต่ว่าหน่วยหนึงยุ่มต่ำอยู่ไส
เดี๋ยวดิ คือสดตื้นนี่น่ะ
โอ้ยหน่วยบักใหญ่บ่เห็นพี่น้อง มันมืดแล้วคือว่าเอาลงก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บเอา พูดน่ะ มันก็มีพอได้เก็บอยู่แต่ว่ามันเห็นมืดเนาะ นี่คือจังซี่ก็เอาพี่น้องกินส้มได้คือกัน นี่ครับ นี่น้อยๆกินส้มแซ่บเพื่อนพี่น้อง คุณครับโอ้อยู่ข้างบนเพียหน่วยใหญ่เลย ต้นนี้บ่าวเขียวต้นนี้หลายหน่วยบ่าวเขียว ได้อยู่สองหน่วยบักใหญ่เลยนี่ สองหน่วยสามหน่วย นี่ต้นนี้ นี่อยู่นี่สองหน่วยนี่อยู่มุมนี่สองหน่วยนี่เห็นป่ะขึ้นไปก่อน อยู่มุมทางพุ่นสองหน่วยบักใหญ่คือกัน พุ่นมุมทางพุ่นโอ้สามหน่วยต้นน่ะหาหน่วยเป็นโลพุ่นต้นน่ะเห็นป่ะ เห็นไปนั่นละ หน่วยเป็นโลเลยดึงมา นั่นแล้ว ดึงแข้งลายแตกเนี่ย เอาให้ถึงเนี่ยหน่วยใหญ่เด้ใหญ่กว่าหมู่อีกหน่วยนึงนี่ หน่วยนั้นเป็นโลเลย นั่น
อีกตัวนึงพูด
วัวเขาเป็นมาตะเวนนี่งามกว่านี้เนาะ หายาก นี่ บัดนี้เหลือสองหน่วยนี้เอาเบิดแล้วบ่ทางพุ่น
หลายหน่วยอยู่
อย่าลงทางลัดเด้อขึ้นทางไหนลงทางนั้น โอ้ต้นนี้ได้เป็น10พุ่นตัวเนี่ยพูดอ่ะ ปาดพี่น้องต้นเดียว พูดอ่ะ ดึกไวๆออกมายังเหลืออีกบ่ พูดอ่ะ หมดตัว เป็น10กว่า ปาตัว โอ้แบบนี้มาตรฐานอยู่ค่ะมันมาตะเวนคักกว่านี้เนาะ พูดอ่ะ พูดปาดวานมันบ่ได้เก็บแต่ต้นเนี่ยบ่าวเขียว โพดโพดเนี่ย10กว่าหน่วยต้นเนี่ยต้นเดียวเนี่ย
หลายบัดนี้
ฮะ
ฟังน้องพุ่น
ฟังพุ่นแห่งหลายเอาสองหน่วยนี้ก่อนเหมือนเขาใหญ่ฟัง นี่ สองหน่วยบังนี่เห็นป่ะ มันได้ขึ้นไปแล้วดิเอาซะก่อน นี่ นี่ ทั้งนี้ ทั้งหัวพี้ ทั้งหลังพี้ ทั้งหลัง นั่นละ งาซี้ขึ้นไป งาซี้ขึ้นไป
น้อยๆ นี่นะ
หน่วยใหญ่พร้อมน่ะ อยู่ข้างงาเนี่ย หน่วยใหญ่ เห็นปะ อันมีสองหน่วยดิ นั่นแหละ นั่น หน่วยนั่นก็บ่น้อยดิ ส่ำบักม่วงแก้วบ้านเฮานี่น่ะ พู้นน่ะ ปาดโธ่ ต้นพุ้นติบัดน่ะ เบิ่งพี่น้อง ต้นเดียวบ่าวเขียวถิ่มลง 10 กว่าหน่วยพี่น้อง เต็มพื้นครับ พู้นน่ะ โอ้ หน่วยนี่กำลังสุกดิ กำลังเหลืองนี่ เดี๋ยวมืดจังหน่อยเห็นแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ พู้นน่ะ ยังเหลืออยู่พี่น้อง ยังบ่เบิดอยู่ต้นนั่น พู้นน่ะ โอ้ ยังดึกออกมาอีกอยู่
โอ้ ต้นนี้ก็หลาย
ต้นนี้ก็หลาย ห้อยเอาสองต้นนี้ก็สิบ่พออยู่บ่ซั่นน่ะ หลายปะเนี่ย ต้นเดียวต้นเนี่ย พู้นน่ะ ยังเหลือหลายๆ อยู่ครับพี่น้อง บ่าวเขียว ยังบ่ลงอยู่ ขึ้นต้นเดียว โอ้ ต้นนี้ ต้นนี้บ่น้อย บ่าวเขียวนี่ก็ได้ สองต้นนี่เต็มสอบบ่าวเขียว ป๊าด พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้นะ หลายคักอีหลีครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเทิงกล้องนี่ จะขึ้นได้บ่ครับพี่น้องเนี่ย พาขึ้นไปเบิ่ง พาพี่พาน้องปีนไปเบิ่งเทิงกล้องเลย บ่าวเขียวเก็บอยู่ต้นนั้นครับ นี่ครับ บ่ได้เว้าเล่นพี่น้อง โพดโพอีหลี พู้นน่ะ ว้าย บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องครับ พู้น เต็ม เอาถ่ายนะซั่นนะ เอาถ่ายเนี่ย หรือว่าจะขึ้นนำกันบ่ เอาขึ้นนำกันก็ได้ซั่น เอาขึ้นคนละต้นเลย ต้นนี้ก็หลายเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง ต้นนี้ก็หลายเพิ่น ขึ้นคือกันพี่น้อง คนละต้น เลยครับพี่น้อง เอาคนละต้นมันจะได้เต็มถุงไวๆ นี่ครับ บรรยากาศกะสิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ หมานคือเก่าครับพี่น้อง มาเก็บยามคืนก็ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ก็จะเก็บบักม่วงครับพี่น้อง มันมืดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผมครับ มีแต่หน่วยใหญ่ครับ มันจะเก็บยากหน่อยครับพี่น้อง ขากล้องครับ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องครับ ขอบคุณครับ แม่นเบิดครับพี่น้องต้นเนี่ย